แฟนๆอาจจะไม่ต้องทนเห็นคู่หูแม็กเฟรดเล่นด้วยกันบ่อยๆอีกแล้วครับ ว่ากันว่าการมาของเขาจะยกระดับแผงมิดฟิลด์ของยูไนเต็ดให้ดีขึ้น แล้วเราอาจจะได้เห็นฟอร์มที่แท้จริงของเดนิส ฟานเดอเบกด้วยนะครับ ติดตามเรื่องราวของเดนิส ซากาเรีย ถ้าเขาย้ายมาจริง เขาจะเปลี่ยนแปลงบทบาทของแผงมิดฟิลด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไรบ้าง ทุกอย่างอยู่ในคลิปนี้แล้วครับ ผีจับยัดสนับสนุนโดย สิงห์มอต้า ปูนสดที่แข็งแรงกว่า ท่านใดสนใจแต่งห้องปูนเปลือยสไตล์ fan-made ของปีศาจแดง ติดต่อได้ที่ แอสไซ สิงห์มอต้า แมนเชสเตอร์ดาร์บี้สุดยิ่งใหญ่เดือนมีนาคม เชียร์ปีศาจแดงสู้ศึกแห่งศักดิ์ศรีไปกับดูบอลกับแนทและเรียวแฟนติดขอบสนาม สนใจแอดไลน์ แอท เรียวแฟน เจ็ดแปดเก้า สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ผีจับยัดครับ จัดยับทุกประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับยูไนเต็ดเพียงแค่ประเด็นเดียวนะครับ ช่วงนี้ข่าวซื้อขายอาจจะเงียบๆไปบ้างครับ แต่ว่าก็มีนักเตะคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตกเป็นข่าวด้วยหนาหูที่สุดแล้วนะครับ เป็นนักเตะที่กำลังเข้าสู่ช่วงพีคนะครับ มิดฟิลด์ตัวกลั่นนะครับ เล่นได้หลายตำแหน่งติดทีมชาติ ราคาแค่ หก ล้านปอนด์นะครับ หรืออาจจะไม่ได้มากไปกว่านั้นเยอะมากเลยนะครับ แต่สิ่งที่จะมานำเสนอในคลิปนี้ก็คือว่าการมาของเขาเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เล่นตัวต่ำทั้ง สี่ คนอย่างไรบ้างนะครับ นี่คือประเด็นที่เราจะมาคุยกันใน พี จับยัด อี พี นี้จัดไปครับเดนิส ซากาเรียเป็นมิดฟิลด์ตัวทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับ อายุ ยี่สิบห้า ปีอย่างที่บอกไปนะครับ สังกัดโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักนะฮะ เริ่มต้นอาชีพค้าแข้งด้วยการเล่นกับทีมเซเวตนะครับ ก็เป็นทีมเล็กๆนะครับในสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ต่อเนื่องด้วยการย้ายไปเล่นกับทีมยักษ์ใหญ่ของประเทศอย่างยังบอยส์เบิร์นะครับ แล้วก็มาเล่นให้กับกลัดบัก คืออาชีพค้าแข้งของทางซากาเรียยังไม่เคยนะครับย้ายไปเล่นให้กับทีมที่ใหญ่กว่ากลัดบักเลย ฉะนั้นแน่นอนแหละนะครับ ตัวนักเตะก็แจ้งกับกลัดบักไปเรียบร้อยแล้วว่าสัญญาหมดไม่ต่อนะ แล้วก็เขาต้องการมองถึงสเต็ปต่อไป ต้องการย้ายไปเล่นกับทีมที่ใหญ่ขึ้นนะครับ และแน่นอนทีมที่สนใจเขา ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล เรอัลมาดริด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย มันก็แน่นอนแหละครับ มันจะทำให้ตัวเขาเนี่ยได้มีประสบการณ์มากขึ้น ได้ไปเล่นในลีกที่เป็นกระแสมากขึ้นนะครับ ต่อให้เป็นลาลิกาสเปนอย่างเรอัลมาดริด ถ้าเป็นเรอัลมาดริดนะฮะ หรือแม้แต่ทีมในพรีเมียร์ลีกก็ตาม ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับ อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็เป็น สาม ทีมที่น่าจะพัฒนาแล้วก็ยกระดับซากาเรียได้อยู่แล้ว ซากาเรียเองเคยออกมายอมรับนะครับว่าตอนที่เขาเนี่ยเติบโตขึ้นมาเนี่ยเขาดูแบบอย่างจากนักเตะ สอง คนครับ ที่เป็นผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับ คนแรกเป็นมิดฟิลด์ที่เคยโลดแล่นนะครับในยุค เก้าสิบ ก็คือแพทริก วีเอร่า จากอาร์เซนอลนะครับ วีเอร่าอาจจะไม่ใช่กองกลางที่แบบโอ้โหเป็นตัว holding เหนือชั้น แต่ว่าเขาเป็นตัวรับที่ไม่ได้เล่นแค่รับอย่างเดียวนะครับอาจจะป้องกัน จังหวะต่างๆได้อย่างแข็งแกร่งเพราะว่าเขารูปร่างสูงใหญ่นะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเวียร่ามี ความ พิเศษอย่างหนึ่งคือเขาสามารถที่จะลุยไปข้างหน้าได้คือเป็นกลางรับที่ไม่ได้เล่นรับอย่างเดียวเขาสามารถขึ้นไปบุกได้นะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดอย่างที่บอกไปคือเวียร่าคือกลางรับคนหนึ่งนะครับกับการเข้าสกัดบอลกับการอ่านทางดักจังหวะบอลนะครับเขาเป็นผู้นำที่ดีมากของอาร์เซนอล ในช่วงยุคเวลาที่เขาโดดเด่นมากแล้วก็อยู่ในช่วงพีคของเขานะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่ซากาเรียบอกว่าเขาชอบมากก็คือปอป็อกบาครับป็อกบาจะโดดเด่นในเรื่องของการออกบอลในเรื่องของการสร้างเกมนะครับฉะนั้นซากาเรียเองก็ต้องการเอาความโดดเด่นของวิเอร่าแล้วก็ปอป็อกบาสองคนเนี้ยนะครับมา combination กันคือดูสองคนเนี้ยเล่นมาตลอดตั้งแต่ตอนเด็กแล้วก็มาปรับการเล่นให้เป็นไปในแบบของตัวเขาเองครับซึ่งจากข้อมูลของนักวิเคราะห์นะครับซากาเรียเป็นมิดฟิลด์ที่เล่นได้หลากหลายบทบาทครับเขาอาจจะยืนหลักๆเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวรับหมายเลขหกได้สามารถยืนมิดฟิลด์ตัวต่ำคนเดียวแน่ๆครับ อาจจะเป็นในระบบ สี่ สาม สาม แล้วเขายืนต่ำสุดปล่อยเพื่อนๆไปบุกนะครับเป็นบทบาทเป็นตำแหน่งที่แฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนรอคอยนะฮะแต่ขณะเดียวกันเขาก็สามารถที่จะถูกดันขึ้นไปเล่นเป็น box to box ครับหรือว่าหมายเลขแปดได้เช่นเดียวกันนะครับจุดเด่นของซากาเรียก็คือว่าเขาเป็นกองกลางที่ยิงประตูได้เยอะมากนะครับมีการเก็บสถิตินะครับกับ นักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ด้วยกันก็ปรากฏว่าซากาเรียอยู่ในเกรดที่คือถ้าจัดเป็นเปอร์เซนไทล์นะครับหรือว่าค่าเฉลี่ยโดยรวมเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดอยู่ในเกณฑ์ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะก็เหมือนจัดเกรด เด็กที่ไปสอบไล่แล้วเก็บคะแนนประกาศผลสอบมาเนี่ยคะแนนเขาอยู่ในเกณฑ์ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเป็นมิดฟิลด์ที่ยิงประตูได้เยอะเกือบจะดีมากนะครับแต่ขณะเดียวกันเขาก็มีสถิติในการสกัดบอลสถิติในการตัดบอลอะไรแบบนี้อยู่ในขั้นสูงเหมือนกัน ฉะนั้นนี่คือมิดฟิลด์ที่ในช่วง peak นะครับเขาสามารถที่จะ สร้างเกมรุกให้กับทีมได้นะครับขณะเดียวกันเนี่ยเกมรับ ก็ไม่ใช่หน้าที่ที่เขาจะบกพร่องเลย นะครับเพียงแต่ว่าปัญหาของซากาเรียในในพักหลังๆก็คืออาจจะมีช่วงฟอร์มตกบ้างแล้วก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนนิดหน่อยมันก็เลยทำให้ชื่อของซากาเรียคือดู drop ออกไปจากสื่อนะครับ อย่างที่บอกไปครับคือซื้อมาเนี่ยหกล้านปอนด์นะครับอันนี้คือราคาคร่าวๆนะครับเขาสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งจริงๆบางทีอาจจะ drop ไปเล่นเซนเตอร์แบ็กก็ได้นะครับมันดูคุ้มมากกับกับ การ ได้นักเตะใน rate นี้มา อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันถูกเกินไปไหมที่ถูกก็เพราะว่าตัวนักเตะเขาไม่ต่อสัญญานะครับกลัดบักก็เลยต้องยอมแบบกลั้นใจขายในราคานี้ทีนี้มาเข้าที่ topic กันเลยดีกว่านะครับว่าโอเคแหละ ซากาเรียเข้ามาแล้วเนี่ย มิดฟิลด์ของยูไนเต็ดแต่ละคนจะเจอกับ ผลกระทบอะไรบ้างครับ คนแรกนะครับที่เราจะมาคุยกันคือเฟร็ดนะครับ เฟร็ดติดทีมชาติบราซิลครับไปเล่นใน FIFA Day รอบหน้าเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบทบาทที่ทุกคนทราบกันดีว่าเฟร็ดโดดเด่นมากในการเล่นให้กับบราซิลก็คือการเล่นเป็นมิดฟิลด์ box to box หรือมิดฟิลด์ตัวกลางหมายเลขแปดนะครับเขาจะไม่ยืนเป็นกลางรับ แต่ว่าเขาจะยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวที่คอยบีบด้านบนคอยออกบอลสุดท้ายกับเพื่อนๆนะครับเขามักจะทำได้ดีเสมอกับบทบาทนี้ตอนที่เล่นให้กับบราซิล ทีนี้ถ้าซากาเรียมานะครับแน่นอนว่าเฟร็ดอาจจะถูกดันสูงขึ้นในบางเกมนะครับนักวิเคราะห์บอกว่าคู่หูแม็กเฟร็ดเนี่ย น่าจะถูกแยกจากกันแล้วแหละนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นคู่หูแซกเฟร็ด แซกก็คือซากาเรียนะครับกับเฟร็ดนะครับมายืนคู่กัน ก็เป็นไปได้นะครับยูไนเต็ดอาจจะใช้เฟร็ดน้อยลงอาจจะจับลงในบางเกม คือซากาเรียมาอาจจะต้องเป็นตัวหลัก นะครับคือยืนแบบยาวๆไปเลย แล้วอาจจะต้องหาเฟร็ดมาคู่บ้างในบางเกม นะครับแต่เฟร็ด น่าจะได้เล่นในบทบาทที่เขามีความสุขมากขึ้น เหมือนกับตอนที่เขาเล่นในกับบราซิล หรือว่าในยุคของไมเคิลคาริกบางเกมที่เฟร็ดไม่ได้ถูกจำกัดบทบาทแค่ต้องไปยืนต่ำเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ฉะนั้นการมาของซากาเรียน่าจะทำให้เฟร็ดเล่นสบายมากขึ้น ผมไม่ได้บอกว่ามันจะยกระดับทำให้เฟร็ดเป็นนักเตะที่ดีขึ้นนะ ผมเชื่อว่าเขาอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วแหละ คือคุณภาพนะครับศักยภาพของเฟร็ดเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้แหละ แต่ว่าแค่เราจะได้ใช้เฟร็ดในบทบาทที่เขาเล่นสบายขึ้น ไม่ต้องมาเล่นอึดอัดเป็นกลางรับ แล้วก็จ่ายบอลเสียเหมือนเดิม เสียบอลกลางทางเหมือนเดิม เหมือนกับที่เป็นอยู่ในตอนนี้ครับ คนที่สองคือสกอตแม็กทูมิเน่ครับ จริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากเฟร็ด เพราะว่า บทบาทที่สกอตตี้ทำแล้วโดดเด่นก็คือการเติมไปเล่นเกมรุกครับ เกมเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดในฤดูกาลที่แล้ว หกสอง ที่เขายิงประตูขึ้นนำได้แล้วโชว์ฟอร์มโดดเด่นมาก เกมเจอกับเบอร์ลี่ล่าสุดที่ชนะ สามหนึ่ง มันคือบทบาทที่สกอตแม็กทูมิเน่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ฝึกสอนครับ ให้ลุยขึ้นไปด้านบนได้เลย ไม่ต้องห่วงเกมรับมากมาย การยิงแถวสองนะครับการสอดเข้าไปทำประตู จริงๆมันคือสิ่งที่มันอยู่ใน passion ของแม็กทูมิเน่ แม็กทูมิเน่เล่นตรงนี้แล้วมันดูมีความสุข แล้วเหตุไฉนล่ะครับ การจับคู่กันของ ซากาเรียกับแม็กทูมิเน่มันจะไม่ใช่การเข้าคู่ที่ทำให้ทั้งคู่เล่นด้วยความเป็นตัวเอง ซากาเรียสามารถที่จะยืนเป็นฟิลตัวต่ำได้ แล้วก็ให้แม็กทูมิเน่ขึ้นไปบุก ขึ้นไปเติมเกมรุก มีจังหวะยิงแถวสองนะครับ ก็มีบางคนบอกว่ากลิ่นการยิงไกลของแม็กทูมิเน่เฉพาะมิติการยิงไกลนะครับ มันก็มีบางครั้งที่ดูเหมือนพอล สโคลส์อยู่บ้าง ฉะนั้นเนี่ย แม็กทูมิเน่ก็เป็นอีกคนครับ ที่เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นมิดฟิลด์ตัวรับยืนต่ำโดยธรรมชาติ เราก็อาจจะบอกว่าทั้งเฟร็ดทั้งแม็กทูมิเน่ธรรมชาติเขาคือ box to box ฉะนั้นโอเค ถ้าเราซื้อกลางรับธรรมชาติมาคนหนึ่ง แล้วก็ให้สองคนเนี้ยสลับกันเล่นเป็น box to box ในบทบาทของตัวเองครับ เฟร็ดอาจจะ press ด้านบน บีบพื้นที่ด้านบนได้ดีกว่า แย่งบอลข้างบนได้เก่งกว่า ก็ใช้ในเกมที่อาจจะต้องเจอกับทีมที่มี แผงมิดฟิลด์ที่มัน ดุดันเก็บบอลแดนกลางได้เยอะอ่ะแล้วก็เอาซากาเรียวางไว้แล้วก็เอาเฟร็ดเนี่ยไปทลายโซนการเล่นตรงกลางของคู่ต่อสู้แต่ถ้าเป็นแม็กโทมิเน่ครับเราอาจจะต้องเจอทีมที่ยืนต่ำเล่นเกมรับเยอะนะครับเราก็จะใช้แม็กโทมิเน่มาเติมแถวสองไว้ทำประตูเพราะว่าแม็กโทมิเน่ยิงไกลได้ดีกว่าเฟร็ดนะฮะนี่แหละคือการใช้งานเฟร็ดกับแม็กโทมิเน่แค่ต้องแยกคู่กันไปครับ แล้วคุณลองดูนะว่าการจับคู่กันของเฟร็ดกับซากาเรียแม็กโทมิเน่กับซากาเรียมันก็จะมีมิติที่แตกต่างกันผมว่ามุมนี้น่าสนใจครับสำหรับเนมันยามาติชในวัย สามสิบสาม ปีก็ต้องบอกว่ามันอาจจะถึงการและเวลาที่สมควรนะครับจริงๆเราชอบการเล่นของพี่นิ่งมาติชมากอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เอ่อเขาก็ มีข้อจำกัดหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพละกำลังนะครับไม่ว่าจะเป็นศักยภาพในการเล่นตลอดทั้งเกมที่มันถดถอยลงไปเรื่องความฟิตเป็นประเด็นสำคัญคือโอเคแหละถ้าพูดถึงคลาสบอลมาติชยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมแต่ว่าเขาคงจะไม่สามารถลงสนามให้กับยูไนเต็ดทุกนัดได้แล้วนะครับฉะนั้นมันก็ควรจะถึงช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนถ่ายนะครับจริงๆแฟนยูไนเต็ดหลายคนก็เสียดายบอกว่าได้เดมันยามาติชมาช้าเกินไปหน่อยอันนี้ผมก็เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือถ้าตอนนี้มาติชอายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเราคงไม่ต้องมีข่าวเสริมมิดฟิลด์ตัวรับแบบนี้นะครับแต่ว่าโอเคแหละกับบทบาทตรงนี้ถ้าซากาเรียมาแล้วก็มายืนตัวต่ำนะครับแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบต่อมาติชแน่นอนแต่ผมเชื่อว่ามาติชเองก็คงยอมรับได้ถ้าจะมีกลางรับตัวใหม่เข้ามาและบทบาทเขาอาจจะน้อยลงไปนะครับอาจจะมองถึงการย้ายสังกัดนะครับหรือว่าอยู่กับยูไนเต็ดต่อแต่ว่าก็เป็นพี่ใหญ่ที่อาจจะลงสนามน้อยหน่อยแต่ว่าดูแลน้องๆไปแต่ว่าแน่นอนนะครับถ้าพูดถึงบทบาทโอกาสในการเล่นในทีมชุดใหญ่นั้นถ้าซากาเรียมาจริงนะครับมันจะส่งผลกระทบโดยตรงกับมาติชแน่นอนนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่นิ่งมาติชก็แล้วกันแต่ก็แน่นอนแล้วครับทุกอย่างมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็หมุนเวียนมันเป็นไปตามวัฏจักรของโลกครับจริงๆแล้วนักวิเคราะห์ก็พูดถึงปอป็อกบาไว้ด้วยนะครับเพียงแต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตของปอป็อกบากับยูไนเต็ดจะเป็นอย่างไรนะฮะแม้ว่าผู้สื่อข่าวระดับสูงจะบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งไปตัดโอกาสการต่อสัญญาของปอป็อกบาเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังเหลือสัญญาอยู่สี่เดือนนะคือเขาก็ยังมีสิทธิ์ต่อได้ นะครับเพียงแต่ว่ามองจากภาพรวมตอนนี้มันก็จะมีแฟนบอลกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งว่าตามตรงผมก็เข้าใจไปในทางเดียวกันว่าคือถ้าป็อกบาจะต่อเนี่ยก็ต่อไปนานแล้วแล้วฉะนั้น เราอาจจะไม่ได้พูดถึงการ วางแผนโดยการมีป็อกบาในระยะยาวอะแต่ทีเนี้ย พอมามองถึงการจับคู่ของซากาเรียกับป็อกบาถ้ามันเกิดขึ้นนะซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ในบางเกมในฤดูกาลนี้ที่มันเหลืออยู่ตราบใดก็ตามที่ป็อกบายังไม่ย้ายทีมเพราะว่าโอกาสที่ป็อกบาจะย้ายในช่วงท้ายซีซั่นมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากที่สุดนะแต่ถ้าเกิดว่าซากาเรียคู่กับป็อกบาจริงมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างต้องรับว่านี่คือการได้เล่นคู่กับไอดอลของเขาเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่เราบอกกันไปเมื่อกี้ไอดอลของซากาเรียคือปอป็อกบา เขาพยายามจะฝึกฟุตบอลแล้วก็เล่นอย่างป็อกบาตั้งแต่เด็กแล้ว นี่คือจุดที่ มันน่าสนใจมากครับว่าถ้าซากาเรียมามันจะช่วย ขับเน้นความเป็นป็อกบาได้หรือเปล่า จุดนี้นะครับอยากให้ท่านลองไปนึกถึงการจับคู่ ของปอป็อกบากับเพื่อนๆในทีมชาติฝรั่งเศสนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ็นโกโลกองเต้ที่เคยยืนกับป็อกบามาหรือว่าออเรเลียงชัวเมนี่ ที่พักหลังอยู่ในฝรั่งเศสก็คอยเล่นเกมรับให้กับป็อกบาป็อกบาต้องการมิดฟิลด์ที่เล่นเกมรับให้เขาครับแล้วเขาก็จะขึ้นไปบุกขึ้นไปสร้างเกมได้อย่างอิสระแค่นั้นเองนะครับแค่เขาเล่นเกมรับเองมันอาจจะไม่ใช่งานถนัดของเขาที่ผ่านมาเนมันยามาติชอาจจะเป็นคู่นั้นให้เขาไม่ได้เพราะว่ามาติชเคลื่อนที่ช้านะครับมาติชอาจจะไม่ได้คล่องแคล่วในการวิ่งไปตัดบอลได้ทั่วทั้งสนามให้กับเขาเหมือนเอ็นโกโลกองเต้หรือว่าออเรเลียงชัวเมนี่แม้แต่เฟร็ดกับแม็กจูมิเน่ก็ไม่ใช่กลางรับที่เล่นรับธรรมชาติจริงๆฉะนั้นป็อกบาอาจจะกำลังหามิดฟิลด์แบบนี้อยู่ก็ได้นะครับเราอาจจะได้เห็นน่ะ ซากาเรียคู่กับป็อกบาอย่างที่ผมบอกไปแม้ว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาไม่นานก็ตามแต่บางทีมันอาจจะเพลินดีใช่ไหมล่ะฮะแน่นอนล่ะครับป็อกบากับซากาเรียมาคู่กันถ้ามันเกิดขึ้นจริงมันอาจจะเป็นการจับคู่ที่ลงล็อกคนหนึ่งเล่นรับธรรมชาติให้และอีกคนเล่นเกมบุกไปเลย มันอาจจะเป็นแนวทางที่ดีก็ได้ครับและคนสุดท้ายนะครับคือดอนนี่ฟันเดอร์เบกครับนักเตะที่แฟนยูไนเต็ดให้กำลังใจกันล้นหลามมากๆอยากให้ได้โอกาสลงสนามการมาของซากาเรียถ้าเกิดขึ้นอย่างน้อยจะทำให้ฟันเดอร์เบกเนี่ย ไม่ต้องลงไปเล่นตัวต่ำเยอะแล้วครับเพราะว่าคุณอย่าลืมว่าถ้าซากาเรียเข้ามาเขาจะยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำคนหนึ่งแน่ๆ นะครับถ้าจะเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ผมว่าคู่หูของซากาเรียน่าจะเป็นเฟร็ดหรือแม็กโทมิเน่ใครคนใดคนหนึ่งมากกว่า ถ้าจะเล่น สี่ สี่ สอง diamond ยังไงซากาเรียก็ยืนต่ำอยู่แล้วแล้วฟานเดอร์เบกก็จะขยับขึ้นไปเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางหรือไม่ก็ขึ้นไปเล่นเป็นหัวเพชรเลยครับหัวเหลี่ยมเพชรเลยก็เป็นกลางรุกไปเลยก็ได้ถ้าเป็น สี่ สาม สาม เราก็จะได้เห็นฟานเดอร์เบกเล่นเป็น number eight หรือว่ามิดฟิลด์ box to box เบอร์แปด ฟานเดอร์เบกก็จะมีอิสระมากขึ้นในการเติมเกมรุกคุณไม่ต้องลงไปช่วยเกมรับบ่อยอีกแล้วนะครับฉะนั้นการมาของซากาเรียมันจะช่วยยกระดับมิดฟิลด์อย่างฟานเดอร์เบกไม่ต้องฝืนไปเล่นเกมรับมากมายฟานเดอร์เบกผมย้ำอีกครั้งนะครับเขายิงเป็นตัวต่ำได้แต่เขาไม่ใช่กลางแบบเอ็นโกโลกองเต้ไม่ใช่กลางแบบเอ่อมาติชที่ยืนรับคนเดียวได้เขาต้องคอยช่วยเพื่อนๆนะครับในการเล่นเกมรับ แต่จุดที่ทำให้ฟานเดอร์เบก คายศักยภาพออกมาได้สูงสุดคือการไปยืนตัวรุกแล้วคอยหาช่องให้เพื่อนนะครับดึงตัวประกบให้เพื่อนจ่ายบอลสุดท้ายให้เพื่อนสอดไปทำประตูนี่คือบทบาทที่ฟานเดอร์เบกเล่นได้ดีที่สุดฉะนั้นนะครับการมาของซากาเรียก็จะช่วยทำให้ฟานเดอร์เบกได้ขยับไปเล่นในตำแหน่งที่เป็นตัวเองมากขึ้นฉะนั้นผมสรุปครับการมาของเดนิสซากาเรียถ้ามาจริง ผมว่ามันอาจจะยกระดับทุกคนยกเว้นเนมันยามาติชแค่คนเดียวที่อาว่าตามตรงคือก็มีอายุแล้วนะครับบางทีมาติชก็อาจจะต้องลด ความ เล่นเป็นตัวจริง <laughs> คือลดบทบาทตัวเองไปนะครับ ซึ่งมันก็เข้าใจได้นะครับ แต่มันจะทำให้เฟร็ดดีขึ้นนะครับทำให้แม็กซ์โทมิเน่ดีขึ้นนะครับทำให้ ป็อกบาในช่วงเวลาที่เหลืออยู่นิดเดียวเนี่ยถ้าเขาได้โอกาสลงเล่นเนี่ยเป็นตัวเองและทำให้ฟานเดอเบกไม่ต้องกังวลกับเกมรับอีกต่อไปฟานเดอเบกจะได้เล่นเกมรุกไปเชื่อมเกม แล้วก็จะได้เล่นฟุตบอลแบบมีความสุขอย่างที่แฟนๆหลายคนต้องการครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่ายูไนเต็ดจะได้ตัวซากาเรียหรือเปล่า เพราะว่าพอ หก ล้านปอนด์ตรงนี้มันก็เป็น Open Race นะครับ มันก็เป็นการแข่งขันแบบเปิดแล้วอะนะครับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลยูไนเต็ดยูเวนตุสเรอัลมาดริด ทุกทีมสนใจ ซากาเรียหมดครับ แต่นะครับถ้ายูไนเต็ดจริงจังซะหน่อยนะครับก็มีรายงานว่าโอเคแหละ จากสื่อระดับสูงนะครับ อย่างแพทริกแบเกอร์ tier สองจากสปอร์ตวันก็บอกว่าเฮ้ยมีการส่งตัวแทนไปคุยกับเอเย่นของซากาเรียแล้วนะ ก็รีบเร่งครับ ผมเข้าใจว่าช่วงนี้ยูไนเต็ดจะต้องหาทางปล่อยตัวผู้เล่นออกไปให้ได้ก่อน เพื่อที่จะ หนึ่งนะครับ ลดภาระค่าเหนื่อย สอง คือลงทะเบียนนักเตะก่อนหน้านี้มันเต็มแล้วไงนะครับนักเตะที่ไม่ได้เล่นในอังกฤษ นักเตะที่ไม่ใช่เยาวชนของสโมสรมันมีเยอะนะครับฉะนั้นต้องผ่องถ่ายนักเตะที่ไม่จำเป็นออกไปก่อน มันคือเรื่องสำคัญที่ต้องทำแต่ถ้าทำสิ่งนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแฟนบอลยูไนเต็ดส่วนใหญ่ก็อยากที่จะให้ยูไนเต็ดเนี่ยเร่งนะครับซื้อกลางรับเข้ามาเสริมทีม อาจจะไม่ใช่ซากาเรียก็ได้ครับ แต่ซากาเรียง่ายสุดไง เพราะราคามันแค่ หก ล้านปอนด์นะครับ คุณอาจจะต้องการเดคแลนไรซ์ในตลาดซื้อขายอรอบซัมเมอร์เข้าใจครับ นี่คือดีลหลักที่ต้องทำแต่ว่าณตอนนี้ถ้าไม่มีกลางรับธรรมชาติเข้ามาเลยเนี่ยมันเสี่ยงต่อการลุ้นติด top four มาก ฉะนั้นเอาซากาเรียเข้ามาก่อนครับ อย่างน้อยมาช่วยทีมจนจบฤดูกาลนี้ก่อน แล้วค่อยไปหวังผล ค่อยไปลุ้นในช่วงปิดฤดูกาลว่ามิดฟิลด์อีกคนที่จะเป็นตัวหลักจริงๆที่เข้ามาเสริมเนี่ยควรจะเป็นใคร และจะเป็นเดคแลนไรซ์หรือเปล่า แต่ตอบตามตรงครับซากาเรียมาจะยกระดับแผงมิดฟิลด์ของยูไนเต็ดและก็จะทำให้มิดฟิลด์หลายคนได้ไปเล่นในตำแหน่งในบทบาทที่ถนัด และมันจะคายศักยภาพยกระดับพวกเขามากขึ้นแน่นอนนะครับ ถ้าเขามานะฮะซึ่งก็ต้องตามข่าวกันต่อไปนั่นแหละครับ ทั้งหมดคือผีจัด อี พี นี้ครับ อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องมารอติดตามกันนะครับ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ขอบคุณทุกคนที่สนใจชมรายการนี้ใครที่อยากมีคอมเมนต์อะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ ผมจะมาอ่านเหมือนเช่นเดิมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณสิงห์มอต้า ปูนสดที่แข็งแรงกว่า และ Real Fan Travel and Sports